จริงๆก็มีโอกาสได้เป็นครอบครัว vivo มาแล้วหนึ่งปีครับก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสยังได้เป็นครอบครัว vivo อยู่ครับดีใจมากๆครับแล้วก็
เออ
vivo ก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบอีเวนต์ออนไลน์เนาะวันนี้ได้ออกอีเวนต์แบบว่าได้เจอผู้คนเนาะคนเยอะเชียว
ใช่ใช่ครับจริงๆอีเวนต์นี้ก็ยังเป็นอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ปิดอยู่ครับผมก็ก็เรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรครับห่างหายไปจากการเจอผู้คนมาสักพักหนึ่งครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เจอผู้คน
ค่ะ คุณสมบัติเป็นไงบ้างครับลูก vivo รุ่นนี้
รุ่นนี้ใช่ไหมครับก็คือมีความความชัดของกล้องเนี่ยครับคือที่สุดแน่นอนครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยคือพลาดไม่ได้จริงๆครับ
วินชอบถ่ายรูปไหมครับ
ชอบครับ
อ่าฝาก
อ่า อ่ะฝากฝาก
ฝากแฟน
แฟนๆที่สนใจอยากเปลี่ยนมือถือเนาะมาใช้แบบ
ครับสำหรับเอ่ออยากฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหามือถือใหม่ๆนะครับหรือว่าอยากจะมีอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับก็ฝาก
นวัตกรรมนี้
vivo V25 Series ห้า จี ไว้ด้วยนะครับ
อืมอ่ะ
ๆวันนี้มาเจอพี่เฟิร์นเนาะ
ใช่ครับก็
เป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน
ครับก็ ครับ <laughs>
จริงๆมันมี
เป็นไง
ดีใจครับ
ความเกรงอะไรไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเนี้ย
พี่เฟิร์นสวยไหม
อะไรนะฮะ
มันมีความเกรงไหมกับการที่ข่าวมันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วได้เจอเขา
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรครับก็ดีใจที่มีโอกาสได้ดู
เลิศ อืมค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงเดี๋ยว
ก็คือไม่ได้คุยเรื่องข่าวอะไรกันเนาะวันนี้
ครับ ไม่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 มีอะไร
คือก่อนหน้านี้
เจอหน้าพี่เฟิร์นแล้วคุยอะไรกันบ้างแวะได้คุยกัน
อืม
ถามว่าพี่กลับกี่โมงครับ
อ่า
หมายถึงวันนี้เหรอ
<laughs> วันนี้อะครับ
เพราะว่าเรารีบ
<laughs> ครับเดี๋ยวเราเราต้องรีบบินไงวันนี้เราบินวันนี้เราบิน
เออ แต่ว่าอย่างตัวตัวตัวของวินเองตกใจไหมก่อนหน้านี้ที่แบบรู้สึกว่ามีข่าวมีชื่อเราโยงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยลูก
ที่อยู่โยงมา
เออก็งงมากกว่าครับแปลกใจมากกว่าครับก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่า
อ่าแล้วเจอตัวจริงพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักผมผมเคยเจอพี่เขาอยู่แล้วครับเออเคยเจอมาก่อนแล้วครับ
ตอนอีเวนต์ออนไลน์ เออ
ได้แซวอะไรกันไหมพี่พี่ใบเขาแซวเราเยอะไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ในมุมของวินพี่ใบเป็นคนยังไงบ้าง
แกล้ง
ในมุมของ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 วิน
ที่ ในมุมของผม
ใช่
ครับก็สวยน่ารักครับผมแล้วก็ดูเป็นคน friendly ครับผม
เป็นเหมือนที่คิดไหมคะ
เออตัวจริงกับตัวจริงกับนางเอก
เพราะในจอเขา ในจอเขาดูเป็นนางเอกแต่นอกจอเขาจะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
ในจอ ใช่ <laughs> ไม่เขาก็สวยน่ารักนะครับทั้งในจอนอกจอครับ
เออ
อืม
เราไม่ได้โดนแกล้งรับน้องอะไรเนาะ
แสดงว่ากับข่าว
ยังเลยครับยังยัง
ยังไม่โดนอิทธิฤทธิ์อะไร
ยังไม่โดนยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
อ่าโอเค
จริงๆเราได้คุยกับไบร์ทที่ไบร์ทไหมครับว่าเอออยู่ดีทำไมเราสองคนถึงโดนโยงไปว่า
ทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่
สรุปแล้วบอลไหนกันแน่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยเลยครับก็คือจริงๆเราก็เราเราแค่งงกับข่าวเฉยๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว
อืมอืมอืมอ่ะอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวต้อง
บินแล้ว
บินไปต่างประเทศ
ใช่ครับ
ไปทำงานที่ไหนครับลูก
ญี่ปุ่นครับ
อ่าก็คือ
อืม
ใช่
ตามจากเพื่อนเซตเมื่อคืนไปใช่ไหมคะ
ใช่ตามกันไปครับผมก็
เป็นแฟนมีตติ้ง
ใช่เป็น fan meeting ครั้งแรกเลยของของของผมด้วยแล้วของพี่ๆท่านอื่นด้วยครับผมที่จะได้เจอแฟนๆชาวญี่ปุ่นแบบว่าต่อหน้าตัวเป็นๆ
อืม
เป็นครั้งในรอบกี่ปีของ
ในรอบกี่ปีใช่ไหมครับจริงๆคือตั้งแต่
ที่ได้ออกไปที่ได้ออกนอกที่ได้ออก
น้องไปไอ้นี่มา
อ๋อต่างประเทศไปมาแล้วครับ
ไปเดินแบบ
ไปมาแล้ว
หมายถึงแบบ fan meet อะไรอย่าง เงี้ย
fan meet fan meet fan
แฟนมีตนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับเป็นครั้ง
ครั้งแรก
อืม
แรกเลยครับที่ที่ได้ไปเจอแฟนๆชาวต่างชาติ
ความพร้อมไม่มีแค่ไหนต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมเตรียมชุดครับเตรียมกระเป๋าไป
พี่ตกใจนึกว่าเตรียมพาสปอร์ต
เต็มใจ <laughs> มันจะมีโชว์โชว์ก็คือซ้อมจากฝั่งไทยไปเรียบร้อยแล้วมีโชว์พิเศษอะไรให้คนญี่ปุ่นบ้าง
ใช่ครับก็มีก็มีมีคุยกันตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมีโชว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปลองแบบว่า blocking กับเวทีจริงครับเดี๋ยว
อืมอืม
ไปถึงก็เดี๋ยวไปลอง
คิดว่าจะเด็ดไหมคะที่เราจะไปโชว์แฟน
อืม
คิดว่าพลาดไม่ได้ดีกว่าพลาดไม่ได้เพราะเป็นครั้งแรกด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมคะพี่วินเพราะว่าได้เจอแฟนๆต่างประเทศเขาเรียกว่าที่เป็นการ fan meet มี reaction กันจริงๆเงี้ยมี reaction กัน
อืม ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าคือเราก็มีเรียกว่ามีแฟนๆชาวต่างชาติติดตามเรามาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่แบบว่าได้เจอกันต่อหน้า
อืม
ตัวเป็นๆกันเลยสักทีครับผมก็ตื่นเต้นอยากเจออยากเจอ
กี่รอบคะแฟนมีครั้งนี้
อะไรนะฮะ
กี่รอบนะคะ
กี่รอบ
สองรอบครับ
แฟนมี สองรอบ
สองรอบครับ
แล้วหลังจากนี้ก็จะทยอยทยอยไปประเทศอื่นๆเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ครับหลังหลังจากนี้ก็คือมีโอกาสที่สามารถประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นแล้วก็สามารถแบบบินไปต่างประเทศได้
ๆอืม อ่า
อ่าเรื่องนี้ที่ก็ถามความสัมพันธ์กับคุณพีพี เพราะว่าในคลิปที่หลายคนตัดมาว่าเขาชอบอำเราชอบแกล้งเรารู้สึกยังไงบ้าง
พี่พี่ ครับ ก็เดี๋ยว
มีอะไรมีความในใจได้ดูหน้าสินะ
คือเราเราก็พยายามจะต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะอำอะไรเขาบ้างดี
อ่า
อืมอืมอืม
ครับผมเพราะว่ารู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเลย
เอาคืนเหรอฮะ
จริงๆมันทันเขา
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อยเอาคืน
จริงๆมันทันเขาไหมเวลาเขาแบบว่าพอพิธีกรโยนมาเขาสามารถโยนให้เราได้เลย
ครับก็ถือว่ายังไม่ไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับเพราะปกติบางทีเราแบบว่าไม่ได้ทำงานกันบ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบโอเคเขาคงแบบไม่ได้กล้าโยนมาให้เราขนาดนี้แต่ว่าพีพีก็แบบ
เออ
โยนมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมต้องจัดการละ
ซึ่งมันมีหลายครั้งมากแล้วนะ
<laughs>
มันหลายอีเวนต์มากแล้วก็หลายงานมาก
ครับก็ก็เป็นเป็นสไตล์เขาก็น่ารักดีครับ
อืม
เป็นเพื่อนคือเราเราเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยครับเราเป็นเพื่อนกันอยู่ปกติอยู่แล้วด้วย
อืม
อืม
ก็คือไปถือเป็นการละลายพฤติกรรมได้ไหมในการทำงานให้เราแบบว่า relax ขึ้นเขาเลยแกล้งเรามีหรือเปล่า
อาจจะครับอาจจะอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรครับกันเองกันเองอย่างเงี้ยครับอืมเขาก็เลยเหมือนทำให้คนอื่นผ่อนคลายไปด้วย
อืมจริงๆพอหลังกล้องเขาเป็นอย่างนั้นมาหรือว่า
เป็นเขาเขาก็เป็นนะ <laughs> จะพูดว่ายังไง
คนน่ารัก
เขาก็น่ารักอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เออแสดงว่าเราก็เตรียมเอาคืนถ้าแบบว่าถ้ามีอีเวนต์หน้า
เอาคืนแน่นอนครับเดี๋ยวผมเตรียม
ดูเราเหมือนครับแค้นใจเนอะ
เออเดี๋ยวผมเตรียมเลยผมเตรียม
เออ ต้องมีสมุนนะต้องมีแบบว่าลูกมือมีแบบเพื่อนร่วมอุดมการณ์มีไหมฮะ
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนครับว่า
แผนอาจจะต้องซับซ้อนนิดนึงไหม
นั่นน่ะสิครับ
พี่มีความกังวลมาเพราะด้วยความที่เขาเหมือนแบบว่าสมองเขาคิดเร็วแล้วเขาไปก่อนเลย
ครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะครับเดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะโอ้โหดูเหมือนเป็นการแก้แค้นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีอะไร
ไม่เพราะว่าคลิปที่มันตัดมาเหมือนเราโดนกระทำตลอดเหมือนวินก็เออเหลือตลอดเวลาอืม
เอาเหรอครับเหรอครับเหรอครับ ก็
น้องวินถามถึงเอ่อคอนเสิร์ตที่ประกาศอะค่ะไบร์ทวินสิ้นปียังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ สิ้นสุดการรอคอยครับในที่สุดก็มีเอ่อมีคู่
อืม
คอนเสิร์ตคู่ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็คือตอนนี้เราก็ เริ่มเตรียมตัวแล้วนะผมก็พยายามคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมเพลงอะไรดีเตรียมโชว์อะไรดีครับผม
อืม ตอนนี้ official แล้วใช่ไหมคะพี่วินสถานที่จัดอะไรต่างๆวันไหนยังไงครับลูก
ไม่เชื่อแล้วครับใช่ครับใช่ครับประกาศแล้ว วันที่ ยี่
อ่ะลืม
ยี่
ชอบกันสายตาที่ส่งกัน
เออ
<laughs> ไม่ผมผมจำได้ว่า
นะ
เออ
มันประมาณยี่สิบกว่าๆนี่ก็คือยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
ค่ะ
แสดงว่าเราจะได้เห็นวินเต้นมากกว่าที่ผ่านมา
เออ
โอ
พี่คาดหวังแล้วนะ
้อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง <laughs> เดี๋ยวกดดัน
เออช่วงระหว่างนี้ต้องไปเตรียมเรียนเต้นเพิ่มไหม
เดี๋ยวกดดัน เรียนครับจริงๆคือผมเรียนพยายามเรียนให้มากที่สุดเลยอาทิตย์หนึ่งเรียนประมาณแบบสี่ห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่แต่คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำ
ให้ให้ ครับดีขึ้นอ่ะให้มันดีขึ้นหน่อยครับให้มันดีขึ้นหน่อยครับ
มัน feedback เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่เราเต้นไปหลายคนบอกว่าวินก็คือ step ได้แล้ว
ดีครับดีครับก็คือเราเป็นคอนเสิร์ตที่เราตื่นเต้นมากที่สุดเลยอันอีกอันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราปกติเราไม่เคยแบบเต้นแบบคนเดียวแบบโชว์เต้นคนเดียวเลยครับแต่ว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้โชว์แล้วก็ทำได้ถือว่าถือว่าโอเคถือว่าเราพอใจในระดับที่โอเค
อืม
ระหว่างเต้นกับร้องมีความกังวลอันไหนมากที่สุด โอ้ยดูต้องทำสองอันเลยว่ะ
<laughs> ผมว่ามันพอๆกันนะฮะพอๆกันพอๆกัน
แต่ร้องก็รอดแล้วแหละใช่ไหม
ก็ชมไม่มีพัฒนาการ
รอดไหม
รอดแล้วรอดแล้วเออ
รอดแล้วรอดแล้วโอเค
กี่รอบดี เพราะมันน่าจะโซเอาตั้งแต่รอบแรก
ฮะ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเอ่อนั่นน่ะสิครับก็อยู่ที่แฟนๆนะครับ
คอนเสิร์ตปลายปี อ่า
ใช่อยู่ที่แฟนๆใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าเรียกร้องมาเยอะก็อาจจะมีการเพิ่มรอบ เอออ่ะพี่วินค่ะอ่ะคอนเสิร์ตด้วย
อ่ะขายขายคอนขายคอนเสิร์ต
ได้เลยครับฝากด้วยนะครับเออสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะครับกับคอนเสิร์ตไบร์ทวินนะครับสิ้นปีนี้นี่สิ้นปีนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับ
อืมอ่ะพี่วินสุดท้ายเรื่องสุขภาพลูกก่อนหน้านี้ที่เหมือนเราทำงานหนักๆแล้วสุขภาพเราเหมือนแบบเหมือนมันทรุดอะไรเงี้ยพักผ่อนไม่พอตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไร อ่า เอ่อตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับคือจริงๆเราเรามาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรตระหนักถึงสุขภาพตัวเองเนี่ยตอนช่วงที่เราติดโควิดเรารู้สึกว่าโอเคสุขภาพเรานี่ไม่ใช่เราทำงานอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าเวลาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันมันแย่มากจริงๆ
อ่า อืม อืม เออมันต้องมีการแบบขอแบบเว้นระยะงานมีงานแบบช่วงให้เราพักอย่างนี้ด้วยไหมครับแบบว่าให้เราได้แบบ reboot ตัวเองอะไรเงี้ย
ก็จริงๆช่วงนี้ก็พอได้พักบ้างครับหลังจากที่คอนเสิร์ตจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอมี
อ่า
gap นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยไปต่ออีก
<laughs> ก็
สรุปได้พักป่าวะ
ก็ ก็พักแหละนิดนึงพักบนเครื่อง
เออได้พักนิดนึงได้พักนิดนึงได้พักนิดนึง
แล้วมันต้องมีบำรุงหรือต้องมีคุณหมอเป็นแบบว่าเป็น consult เราส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เย โชคดีด้วยว่ามีญาติเป็นหมอ
อ่า
ครับเราเวลาเรามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้เลย
ก็สายตรงถามเลย
ใช่ใช่ครับ ผอมลงครับผอมลงผอมลงตั้งแต่โควิดเลยครับ
ประมาณกี่โล
น่าจะประมาณ สองสาม โลครับสอง
มันมีอาการลองโควิดอะไรไหมลูกหลังจากหาย
ของผมโชคดีที่อาการผมไม่ค่อยหนัก
อืม
คืออาการตอนที่ติดโควิดเนี่ยอาการเราแทบจะแทบจะไม่มีไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แค่เจ็บคอนิดหน่อยครับก็เลยพอหลังจากโควิดก็เลยไม่ได้มีอาการ
อ่า อ่า
เพิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าสองสอง
ซับซับซับ
อ๋อได้ครับ
ซับซับก่อนซับก่อน ซุปร้อน ก็จบแล้วนะคะ อ่าก็จะมีทิชชู่เมื่อกี้จะจบแล้วทิชชู่ช่วย โอเค
อ่า
อ่ะต่อ
ได้ครับ
อ่ะเข้าเรื่องลองโควิดอันสุดท้ายเลย
ครับ ลองโควิดครับ
ลองโควิดอ่ะไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไรครับคือโชคดีด้วยว่าเราอาการไม่หนักครับก็เลยอาจจะไม่ได้ส่งผลให้มีอาการอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเนอะที่เห็นเราทำงานเยอะ
ใช่ครับตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ
ๆอ่ะโอเคขอบคุณครับลูก insert ลูก insert